สวัสดีครับ ผมอภินันท์มหาศักดิ์สวัสดิ์ซันนะครับ เป็นกรรมการผู้จัดการของบริษัท Wealthy Monkey Innovation จำกัดนะครับผม จากทีมไซแมว Hide and Seek ครับ
นิลมังกรทีม Hide and Seek จากบริษัท Wealthy Monkey Innovation จำกัด เป็นอีกหนึ่งในธุรกิจที่โชว์ศักยภาพ จนสามารถผ่านเข้ารอบด้วยดีกรีรองชนะเลิศภาคกลาง ในรอบภูมิภาคได้สำเร็จ นี่คือนวัตกรรมที่เกิดจากความรักระหว่างคนกับแมว สู่การพัฒนามาเป็นทรายแมว ที่ทำมาจากมันสำปะหลัง มาผ่านกระบวนการผลิตขั้นสูง จนได้ทรายแมวประสิทธิภาพสูง ที่สำคัญยังปลอดภัยกับแมวและเจ้าของอีกด้วย
จุดเริ่มต้นของทรายแมว Hide and Seek นะครับ เกิดจากนักเคมี สอง คนที่เป็นทาสแมวมาเจอกัน แล้วก็ช่วยกันคิดว่าเราจะแก้ปัญหาทรายแมวที่ไม่มีคุณภาพ เก็บกลิ่นก็ไม่ดี และแถมยังมีสารส่งผลเสียต่อสุขภาพน้องแมว เพราะฉะนั้นเราจึงทำทรายแมวที่ผลิตจากมันสำปะหลัง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีการใส่สารเคมีหรือน้ำหอมที่ส่งผลเสียต่อสุขภาพน้องแมว ทำให้มั่นใจได้ว่าทรายแมวที่ผลิตจากมันสำปะหลัง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของคนไทยตัวนี้ปลอดภัยต่อผู้เลี้ยงและน้องแมวรักโลก อีกทั้งยังมีคุณสมบัติในการเก็บกลิ่นได้ดีกว่าทรายแมวทั่วไปในท้องตลาด
สู่การแข่งขันในรายการ นิลมังกร The Reality เวทีที่จะเปลี่ยนธุรกิจของคุณให้กลายเป็นสุดยอดธุรกิจนวัตกรรมระดับประเทศ กับความท้าทายที่พวกเขาจะต้องพิสูจน์ตัวเอง ว่าใครดีพอที่จะได้เป็นนิลมังกรทีมแรกของประเทศไทย
เหตุผลที่เข้าร่วมแข่งขันในรายการนิลมังกร The Reality นะครับ เพราะว่าเป็นรายการที่ให้ความรู้ ไม่ว่าจะเป็นความรู้เรื่องการตลาด การ branding นะครับ เราคิดว่าเป็นสิ่งสำคัญมากที่จะทำให้ทรายแมว Hide and Seek สามารถเติบโตได้อย่างยั่งยืนนะครับ แล้วก็มั่นใจว่าเราจะสามารถขยายตลาดไปยังตลาดโลกได้ในอนาคตด้วยครับ ขอกำลังใจจากพ่อแม่แมวและทาสแมวทั่วประเทศด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กับทีมทรายแมว Hide and Seek เพื่อจะได้เป็นนิลมังกรตัวแรกของประเทศไทย แล้วก็ ทำให้ทั่วโลกได้ใช้ทรายแมวที่ดีมีคุณภาพ แล้วก็เป็นผลดีต่อประเทศเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ร่วมให้กำลังใจและติดตามเส้นทางต่อไปของนิลมังกรทีม Hide and Seek กับการแข่งขันในรายการนิลมังกร The Reality รอบชิงแชมป์ประเทศไทย ทุกวันอังคารเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาเป็นต้นไป ทางช่อง เจ็ด เอช ดี หมายเลข สามสิบห้า เริ่ม ยี่สิบสาม พฤศจิกายนนี้